สวัสดีครับ สวัสดีคนคนที่เข้ามาใหม่ครับ ทั้งหมดห้า หกสิบเอ็ดคนแล้วในห้านาที เดี๋ยวครูขอเริ่มเลยนะครับ เดี๋ยวครูขอเริ่มเลย ในช่วงนี้จะขึ้นหน่วยที่ห้านะครับ ช่วงนี้จะขึ้นหน่วยที่ห้า เปิด ใครที่ยังไม่มีสมุด ใครที่ยังไม่มีปากกากระดาษ เตรียมให้พร้อมนะครับ เดี๋ยวในชั่วโมงนี้จะมี ทั้งหมดห้าข้อ นะครับ ข้อกาอีกห้าข้อตามเคยเลยนะครับ จะเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับหลักการวิเคราะห์นะครับ หลักการวิเคราะห์เพลง ขึ้นหัวข้อรอเลย ใบงานที่สิบห้า การวิเคราะห์เพลงและหลักการฟังเพลง ใครที่เข้ามาใหม่ที่ยังไม่ขึ้นหัวข้อนะครับ หน่วยที่ห้า ใบงานที่สิบห้านะครับ เรื่องการวิเคราะห์เพลงนะครับ เดี๋ยววันนี้เสร็จห้าข้อจบเลย ไม่มีมากนะครับ เสร็จห้าข้อจบเลย โอเคไหมครับ ห้าข้อนะครับ ห้าข้อแล้วตอบสั้นๆ แค่นั้นนะครับ ห้าข้อนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดโอกาสให้บุคคลที่อยากจะร้องเพลงโดยการเปิดไมค์เปิดวิดีโอนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดี <laughs> ครูไม่ได้บังคับไม่ได้กดดันนะ ครูไม่ได้มากดดันนะครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวในชั่วโมงนี้มาเริ่มกันเลย ก่อนอื่น
ครูครับขยายเต็มจอได้ไหมครับ
ได้ครับ เต็มไหมครับ เต็มจอยัง
เต็มครับแต่ดน วิรายวิชาดนตรีมันยังไม่เต็มอ่ะมันครึ่งจอ
อืม ไม่เป็นไรครับ นี่เป็นแค่ เป็นแค่หน้าปก เดี๋ยวไปดูตรงนี้กันเลย เป็นแค่หน้าปก ไปดูส่วนที่เราจะต้องรู้ ก่อนอื่นนะครับ นักเรียนคิดว่าเพลงที่มีความไพเราะควรมีลักษณะอย่างไร เพลงเพลงนั้นจะมีความเพราะจะมีลักษณะอย่างไร ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัด เดี๋ยวเรามาฟังฟังเพลงนี้ก่อนผ่านๆนะ ฟังผ่านๆก่อนนะ รอบแรกฟังโดยไม่ตั้งใจ ฟังผ่านๆไปก่อน โอเคครับ รู้สึกว่าภาพมันดีเลย เสียงไปก่อน หรือแม้แต่เรื่องกับภาพมันมันดีเลยไป
ครูของผมเสียงขาดตั้งแต่ต้นยันจบอ่ะ
ตั้งแต่ต้นยันจบไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเปิด ค่อยไปเปิดฟังใน YouTube อีกรอบนึงนะครับ เพราะว่าอาจดีเลยนิดนึง เดี๋ยวครูขอยกตัวอย่างให้เราฟังนะครับ เพราะฉะนั้นในชั่วโมงนี้ เพลงเพลงนี้นะครับ เพลงใกล้รุ่ง ขอสอบถาม ถามใครดีเอ่ย ถาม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  ไม่ถามดีกว่า เพลงเพลงนี้นะครับ มีแนวคิดโดยการแต่งเพลงเป็นยังไงครับ โดยได้ยินเสียงไก่ขันตอนเช้าใช่ไหมครับ อาจจะพูดถึงบรรยากาศตอนเช้า เพราะมันมีอยู่ในข้อสอบตอนเราสอบใจกลางภาค มีถามว่าเพลงใกล้รุ่งนะครับ เพลงใกล้รุ่งพูดถึงบรรยากาศในตอนไหน ตอนค่ำตอนเช้า แล้วก็พูดถึงบรรยากาศในตอนเช้าว่าเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นในหัวข้อวันนี้นะครับหลักของการฟังจะมีอยู่ด้วยกันหนึ่งฟังโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับอาจจะฟังแบบผ่านๆหูฟังแบบผ่านหูฟังแบบตั้งใจฟังเข้าถึงอารมณ์หรือแม้แต่ฟังแบบซาบซึ้งมีลักษณะแบบไหนไปดูกันนะเพราะฉะนั้นครูก็เลยเขียนเป็นแผนผังให้เราได้ดูดังต่อไปนี้ครับ เขียนเป็นแผนผังให้เราได้ดูดังต่อไปนี้ซึ่งแผนผังนี้นะครับ แผนผังนี้นะครับเราไม่ต้องเพลงสัมภเวสีอันนี้จะเป็นลูกทุ่งสตริงนะครับสัมภเวสี ใครจะร้องเลย มีคน พิมพ์มาในแชท ทุกคนมาดูการวิเคราะห์เดี๋ยวครูจะไปเร็วนิดนึงเพราะจะพาเราทำนะครับข้อสอบ การวิเคราะห์เพลงนะครับการวิเคราะห์เพลงจะหยิบยกไปหนึ่งเกี่ยวกับเสียงหรือแม้แต่คำร้องเนื้อเพลงต่างๆแล้วก็มีองค์ประกอบเพลงก็จะเป็นจังหวะทำนองนี่คือในลักษณะของการวิเคราะห์เราจะต้องดูหนึ่งเสียง ดูเกี่ยวกับเสียงดูเกี่ยวกับองค์ประกอบดูเกี่ยวข้องกับคำร้องไปดูกันครับไปดูกันถ้ามีข้อสอบจะมีข้อสอบแบบไหนนะครับ ครูจะหยิบยกประเด็นว่าถ้าหากว่าเป็นข้อสอบจะเป็นข้อสอบแบบไหนนะครับ อันนี้ผ่านๆนะครับไม่ต้องจดนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับไปที่เราจะต้องไปตอบแต่ให้เราดูว่าเพลงหมายถึงอะไร เพลงหมายถึงบทประพันธ์ หรือคำร้องจังหวะทำนองที่มาประกอบกันแล้วทำให้เพลงนั้นนะครับไพเราะเกิดขึ้นบางเพลงไม่ไพเราะขึ้นอยู่กับบุคคลนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับทุกคนไปดูกันว่าหลักของการฟังเพลงนะครับว่ามีอะไรบ้างแต่ก่อนอื่นไปดูก่อนนะครับว่าชนิดของเพลงเมื่อกี้มีคนถามว่า เพลงสัมภเวสีใช่ไหมครับจะอยู่ในลักษณะของสตริงลูกทุ่งเพลงเพลงนั้นนะครับ อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องที่เราจะต้องสอบเพราะส่วนที่เราสอบจะเป็นเพลงไทยหรือเป็นเพลงไทยสากลถ้าเป็นเพลงไทยไทยสากลนะครับก็จะเป็นในลักษณะของเพลงปลุกใจเพลงพระราชนิพนธ์นะครับจะเป็นเพลงเก่าๆในยุคนั้นนะครับเพราะฉะนั้นชนิดของเพลงจะแบ่งออกเป็นในลักษณะดังต่อไปนี้ เพลงลูกกรุงจะพูดถึงในลักษณะของความรู้สึกเกี่ยวข้องกับความรู้สึกรักๆหรือเศร้าโศกเสียใจนะครับ เพลงลูกกรุงนะครับใช้คำแบบสวยงามเลยนะครับหรือเป็นคล้ายกับคำกวีแต่งขึ้นมานะครับหรือเพลงลูกทุ่งเพลงลูกทุ่งจะสะท้อนชีวิตของคนในชนบทนะครับไปดูในข้อที่สามกันนะครับครูจะหยิบยกไปแต่ละข้อเลยนะครับไปข้อที่สาม ในข้อที่สามคือเพลงสตริงเรารับอิทธิพลมาจากจากต่างต่างประเทศนะครับมาจากต่างประเทศแล้วก็สตริงในที่นี้ก็จะแตกแขนงออกไปเป็นจะเป็นเพลงป๊อปเพลง อาร์ แอนด์ บี หรือแม้แต่เพลงพวกลักษณะของเพลงแรปหรือลักษณะของพวกที่มีลักษณะของสตริงผสมกับลูกทุ่งนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีลักษณะของการแปรเปลี่ยนออกไป ถ้าเป็นเพลงเพื่อชีวิตก็จะเป็นเพลงสะท้อนชีวิตสังคมนะครับบ่งบอกถึงชีวิตในตอนนั้นว่ามีลักษณะของการใช้ชีวิตแบบไหนนะครับเป็นเพลงให้กำลังใจนะครับซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นชนิดของเพลงก็จะมีสี่ชนิดจะเป็นลักษณะของเพลงเพลงอะไรเอ่ย หนึ่งเพลง ลูกกรุงเพลงลูกทุ่งแล้วก็เพลงสตริงเพลงเพื่อชีวิตนี่คือชนิดของเพลง นะครับเพราะฉะนั้นลักษณะของเพลงและก็บทกวีมีความต่างก็คือการถ่ายทอดและก็การใช้คำนะครับนี่คือลักษณะที่มันต่างกันนะครับทุกคนไปดูเพลงเพลงนี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่แบบฝึกหัดห้าข้อครูจะให้เราวิเคราะห์ดูว่าในคำร้องเพลงนี้ทุกคนไปดูนะ เดี๋ยวครูเปิดไปดูข้อสอบก่อนนะครับเดี๋ยวครูจะกลับมาให้เราดูแต่ละ บรรทัดว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไรยังไง ถ้าเป็นข้อสอบจะเป็นแบบนี้ ให้เราวิเคราะห์มันจะเป็นในลักษณะของการวิเคราะห์ว่า คำว่าพ่อในเพลงเพลงนี้ คำว่าพ่อหมายถึงข้อไหนก็จะเป็นประมาณนี้ครับหรือแม้แต่ในลักษณะของ คำว่าประโยคเพลงนี้ครับ ประโยคเพลงนี้ในคำร้องเพลงคำว่าของขวัญนี่คือหมายถึงอะไรอันนี้คือลักษณะของการวิเคราะห์เพลงในคำร้องที่เราจะต้องทำเดี๋ยวคุณจะย้อนกลับไปคำร้องแล้วก็เปิดเพลงไปด้วยนะครับเดี๋ยวให้เรามาดูก่อนว่าลักษณะข้อสอบจะเป็นแบบไหน อันนี้ก็จะเป็น
ครูครับขออนุญาตไปครูครับขอขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับ
ครับผมคำว่าเราในเพลงนี้หมายถึงใครเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปทำข้อสอบนี้กลับไปดูคำร้องเนื้อร้องก่อนเดี๋ยวคุณจะดูตามหัวข้อให้เราเลยนะครับ เสร็จห้าข้อจบเกมเลยนะครับเสร็จห้าข้อจบเกมเลย ไปฟังพร้อมกันนะครับเดี๋ยวครูจะเอาเมาส์นะครับลากไปเริ่มจากบรรทัดแรกนี้เลยนะครับ ให้เราดูดูตามนะครับ โอเคเดี๋ยวครูเปิดเพลงเลยนะครับ ถ้าหากว่าใครไม่ได้ยินเสียงนะครับพิมพ์มาได้นะครับ อ้าวเปิดไม่ติดสักครู่นะครับ โอเค โอเคมาแล้วครับ พอกดรับคนที่เข้ามาใหม่สะดุด ฟังหนึ่งรอบก่อนนะครับ
ก็เหมือนก้อนดินก้อนหนึ่ง เปราะบางไร้ค่าไร้ความหมาย อ่อนแอ น้ำแห้งไป ก็แตกระแหง
พอกดรับ หลุดไปเฉยเลย
ของหนูมันตะกุกตะกักอะค่ะครู
โอเคครับเริ่มมีปัญหาแล้วมันเปิดไปแล้วมันดีเลย์กันภาพไม่ไปเดี๋ยวเรามาดูแต่ละหัวข้อเลย
เหมือนกันครูของผมก็เหมือนกันเลย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยกลับไปเปิดใน YouTube ก็ได้นะครับพอดีเปิดแล้วมันมันดีเลย์กันพอครูกดรับคนที่เข้ามาใหม่มันมันดีเลย์กันเดี๋ยวเราไปดูตามหัวข้อนะครับอันนี้ไม่เป็นไร คำว่าพ่อทุกคนเขียนหนึ่งถึงห้าครับเขียนหรือยังหนึ่งถึงห้า คำว่าพ่อในเพลงเพลงนี้หมายถึงใคร นะครับเดี๋ยวครูจะย้อนกลับไปที่คำร้องนะครับ คำว่าพ่อนะครับเดี๋ยวมาวิเคราะห์ดู ไม่งั้นไม่งั้นเราก็เปิดไมค์ตอบได้เลยนะครับคำว่าพ่อในเพลงนี้คืออะไรเอ่ย ใครที่เปิดไมค์ตอบได้เลยนะครับ พ่อผู้ให้กำเนิดไหม นายกรัฐมนตรีไหม พระเจ้าแผ่นดินไหมเอ่ย
ข้ององู
ถูกต้องครับมีคนตอบถูกมาแล้ว ก็คือพระเจ้าแผ่นดินนะครับเพลงเพลงนี้นะครับคำว่าพ่อในเพลงคือพระเจ้าแผ่นดินข้อที่หนึ่งตอบงองูถูกต้องนะครับ ต่อไปข้อที่สองครับ ประโยคนี้ในเพลงประโยคนี้ในเพลงนะครับมันจะอยู่ระหว่างกลางๆเพลงเลยนะครับเราทั้งพ้องนะครับ พร้อมกันได้ไหมก็คือจะหาของขวัญไหนให้พ่อคำว่าของขวัญในที่นี้คืออะไรเอ่ยให้พ่อเรา ประหยัดไหมประหยัดอดออมไหมซื่อสัตย์ไหมครับสามัคคีหรือขยัน คิดว่าข้อไหนถูกครับ
กอไก่ค่ะ
ข้อนี้นะครับคำตอบคือข้อ ข้อนะครับข้อคอไม่เป็นไรนะครับ ข้อคอนะครับความสามัคคีไปดูเนื้อเพลงมันอยู่ตรงไหนของเพลง ไปดูกันนะครับ ไปดูกันนะครับ ตอบผิดตอบถูกไม่ว่ากันนะครับไม่ไม่เป็นไรนะครับขอให้เปิดไมค์ตอบนะครับ เดี๋ยวข้างหน้าใครเปิดไมค์ตอบแล้ว ขีดคะแนนไว้นะครับ ไปดูกันเมื่อกี้ที่บอกว่า ประโยคเพลงมันอยู่ตรงนี้ครับ เราทั้งผองพร้อมกัน รวมกันแล้วเป็นหนึ่งเดียว คำคำนี้ครับบวกกันแล้วเป็นดินเดียวก็คือบ่งบอกถึงความสามัคคี ของขวัญที่ดีที่สุดให้กับพ่อหลวงก็คืออยากเห็นทุกคนมีความรักใคร่สามัคคีกันเพลงเพลงนี้อยากจะสื่อจุดหมายก็คือสื่อจุดมุ่งหมายก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับไปดูข้อที่สาม ครูไปเร็วเกินข้อไหนไม่ทันบอกครูได้นะครับ ข้อที่สามครับคำว่าเรา คือข้อไหนเอ่ยคิดว่านัก
งองู
งองูถูกต้อง คนไทยทุกคนนะครับ คนไทยทุกคนนั่นเองข้อนี้ง่ายนะ ไม่ใช่แค่ตัวเราแค่คนเดียวนะครับแต่จะเป็นพูดถึงคนไทยทุกคนนะครับ ข้อที่สี่ครับ จากเพลงเพลงนี้นะครับจะทำสิ่งไหนทำให้พ่อมีความสุขมากที่สุด ให้คิดก่อนคิดว่า เราทำสิ่งไหนทำให้พ่อ มีความสุขมากที่สุด ไม่ไม่ไม่ใช่พ่อ
กอไก่
ไม่ใช่พ่อเรานะครับแต่เป็นพระเจ้าอยู่หัว ถูกต้องครับกอไก่ถูกต้องแล้วทุกคนมีความสามัคคีกันนะครับ ข้อที่สี่ตอบกอไก่ถูกต้องเลยครับ ไปเร็วนิดนึงนะครับ ข้อที่ห้า ข้อใดคือจุดมุ่งหมายในการแต่งเพลงนี้ครับ เสียสละ ขยัน หรือรักใคร่กลมเกลียว หรือประหยัดอดออม
คอควาย
ถูกต้องครับข้อนี้ตอบข้อคอนะครับเพลงนี้จุดมุ่งหมายก็คือมีความสามัคคีกันนะครับหนึ่งถึงห้าใครตอบกขคงเสร็จแล้วทีนี้ยังไม่เสร็จนะครับมันจะมีข้อเขียนอยู่ข้างล่างอันนี้เป็นข้อสอบในชั่วโมงแต่ถ้าหากว่าเป็นข้อเขียนจะเป็นตรงนี้ครับ จะเป็นตรงนี้นะครับ ให้เราเขียนข้อเขียนตรงนี้ก่อน ให้เราเขียนตรงนี้ก่อนทั้งหมดห้าข้อครับ เดี๋ยวครูจะกลับไปที่หลักการเมื่อกี้นะหลักการฟังหลักการฟังมีอะไรบ้างนะครับ หลักการฟังมีอะไรบ้าง ใครที่สะดวกแบบไหน สะดวกแบบแคปหน้าจอแล้วก็ไปพิมพ์ใส่ก็ได้ใครสะดวกแบบโอเคหนูอยากทำครั้งเดียวแล้วก็ถ่ายรูปส่งเลยอันนี้ก็สะดวกอีกแบบเขียนบันทึกแล้วก็ตอบลงเลยก็ได้นะครับ คำถามข้อที่หนึ่งถามว่านักเรียนเคยฟังเพลงนี้หรือไม่เพลงคำว่าเพลงเพลงนี้ก็คือเพลงใกล้รุ่งนะครับ เพลงใกล้รุ่งนะครับ เพลงใกล้รุ่งที่ครูเปิดก่อนหน้านี้นะ นักเรียนเคยฟังเพลงนี้หรือไม่ตอบแค่ว่าเคยกับไม่เคย ใครเคยฟังก็ตอบว่าเคยก่อนก่อนหน้าที่ครูจะเปิดให้ฟังนะครับ เราเคยฟังเพลงนี้หรือไม่ ข้อที่สองเพลงนี้มีความหมายเกี่ยวกับอะไร เพลงใกล้รุ่งนะ ข้อที่สามครับ นักเรียนชอบฟังเพลงอะไร ตรงนี้เป็นคำถามเปิดตอบแบบไหนก็ได้ ให้เขียนมาหนึ่งเพลง ข้อที่สี่ ยกตัวอย่าง นะครับยกตัวอย่างระดับการฟัง ยกตัวอย่างระดับการฟัง ข้อที่ห้า องค์ประกอบของการฟังมีอะไรบ้าง ทีนี้ข้อที่สี่กับข้อที่ห้า นะครับเขียนไว้ก่อนเว้นบรรทัดไว้สองบรรทัดเดี๋ยวครูจะย้อนกลับไป วันนี้จะขึ้นเกี่ยวกับหลักการฟังไปด้วยเลยที่จริงนะครับจะแยกกันแต่ในช่วงนี้ครูรวมเลยนะครับ ก่อนที่จะตัดหมดเวลาไปดูข้อที่สี่กับข้อที่ห้าว่าแนวการสอบเป็นแบบไหนนะครับ ไปดูข้อที่สี่กับข้อที่ห้าครับ เริ่มนับถอยหลังเก้านาทีแล้วครับ เดี๋ยวครูขอย้อนกลับไปนะครับ ไปดูหลักการเลยข้อที่สี่กับข้อที่ห้าเมื่อกี้นะครับ หลักการฟัง หลักการฟังจะมีลักษณะดังต่อไปนี้ ฟังในลักษณะนี้คือฟังแบบตั้งใจ หรือฟังแบบซาบซึ้งอันนี้จะเป็นข้อสุดท้ายเลยฟังแบบซาบซึ้ง จะมีการตีวิเคราะห์หรือแม้แต่ลักษณะของการรู้จักทำนองให้สอดคล้องกับเพลง มีลักษณะทักษะในการตรีลักษณะความหมายของเพลงด้วยหรือรู้จักผู้ประพันธ์ผู้ร้องนั่นคือหลักการฟังนะครับเราต้องรู้จักแล้วก็ใครเป็นคนร้องมีการประพันธ์เพราะอะไรไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง องค์ประกอบของการฟังทุกคนดูนะมีอยู่สามองค์ประกอบ หนึ่งสถานที่สองเวลา สามจะเกี่ยวข้องกับผู้ฟัง เพราะฉะนั้นนะครับองค์ประกอบทั้งสามนี้มีส่วนสำคัญนะครับสถานที่ถ้าไม่เหมาะสมเราไปไปฟังเพลงในลักษณะถ้าหากว่าเป็นเพลงแบบสนุกสนุกไปฟังในสถานที่ที่คนอื่นเขากำลังเศร้าหมองเสียใจนู่นนี่นั่น ก็ไม่เหมาะ เวลาที่เราไปงานศพแล้วไปฟังเพลงสนุกสนุกคนเดียวก็ไม่เหมาะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นองค์ประกอบข้อนี้ก็สำคัญหรือเวลาเวลาในการฟังก็สำคัญนะครับ ผู้ฟังนะครับผู้ฟังมีอารมณ์หรือวัยต่างกันองค์ประกอบข้อนี้ก็สำคัญด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือองค์ประกอบนะครับที่เกี่ยวข้องกับลักษณะของการฟังแต่ในวันนี้ ระดับของการฟังจะมีดังต่อไปนี้ครับเมื่อกี้มีคำถามอยู่ในข้อไหนเอ่ย อยู่ในข้อที่สี่ถามว่า ระดับของการฟังมีนะครับระดับของการฟังมีอะไรบ้าง หนึ่งฟังแบบผ่านหูตรงนี้ใครเคยทำเปิดเพลงไว้แล้วก็ทำอันอื่นทำกิจกรรมอื่น ติดภารกิจต้องเปิดเพลงพอคั่นเวลา
อู้ทำทุกวัน
ทำทุกวันเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นฟังระดับนี้คือไม่พอมาถามพอครูถามเอาเพลงนี้ มีดนตรีอะไรเล่นด้วย บางคนก็ตอบไม่ได้ บางคนก็ตอบได้ บางคนก็ตอบไม่ได้ ถ้าหากว่าฟังบ่อยตอบได้ใช่ไหมครับ นี่คือฟังแบบผ่านหูไม่ได้ตั้งใจ ถ้าตั้งใจฟังจะบอกได้ว่าคนร้องคือใคร เพลงเพลงนี้ชื่อเพลงอะไร แต่ถ้าฟังแบบเข้าถึงอารมณ์ รู้แล้วว่า บางคนเคยฟังเพลงแล้วร้องไห้ไหมครับ ฟังเพลงแล้วร้องไห้ เพราะฉะนั้น
ไม่ครู
การเข้าถึงอารมณ์นี้สำคัญนะ
มันแค่เพลง
เออ
เพลงซึ้งยังไงก็แค่เพลง
เออ เพราะฉะนั้นนะครับ ทุกคนครับ ระดับของการฟังก็จะมีแบบไหนเอ่ย ฟังแบบผ่านหู ฟังแบบตั้งใจ
ฟังแบบผ่านหูฟังตั้งใจ
ฟังเข้าถึงอารมณ์ แล้วก็ฟังแบบซาบซึ้ง
อารมณ์ฟังแบบซาบซึ้ง
โอเค ใครที่ไม่ทันแคปหน้าจอไว้นะครับ เพราะเราจะไปตอบคำถามอยู่ข้อที่สี่กัน ไปดูในส่วนของข้อที่ห้า ในส่วนของข้อที่ห้า องค์ประกอบเกี่ยวข้องกับการฟังมีอะไรเอ่ย องค์ประกอบของการฟังมีอะไรครับ
สถานที่
เมื่อกี้เห็นไหมเอ่ย สถานที่เวลาแล้วก็ผู้ฟังใช่ไหมครับ องค์ประกอบของการฟัง เพราะฉะนั้น
ได้
หนึ่งถึงห้าข้อใครที่ยังไม่เสร็จ ใครที่ทำไม่ทัน เดี๋ยวครูจะถ่ายรูปหรือแม้แต่เอาทั้งห้าข้อนี้ลงในอัลบั้มนะครับ โอเค อันนี้เป็นเฉลยในส่วนที่เราทำนะครับ สรุปเลยในชั่วโมงนี้ก่อนที่จะตัดหมดเวลา ใครจะร้องเพลงมีไหม มีใครจะเปิดไมค์ร้องเพลงสอบร้องเพลงมีไหมครับ พิษณุพงศ์สอบร้องเพลงเลยไหม เปิดไมค์ร้องเลยไหม <laughs> มีใครใจดีจะร้องเพลงสอบร้องเพลงในช่วงนี้ครับ ถ้าหากว่า
ไม่ค่ะ
ถ้าถ้าหากว่าใครใครจะเอาครูแจ้งนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะจบจบในการชั่วโมงในวันนี้ ขอแจ้งนิดนึง ใครที่จะร้องเพลงไทยก็เอาหนึ่งเพลง ถ้าหากว่าจะร้องเพลงไทยก็เอาหนึ่งเพลง
เพลงสดใช่ไหมคะครู
ใช่ครับ ใครจะร้องเพลงไทยสากลไม่ต้องร้องเพลงไทย แต่ถ้าหากว่าใครจะร้องเพลงไทยก็ไม่ต้องร้องเพลงไทยไทยสากล ให้เอาอย่างละหนึ่งให้ให้เอาหนึ่งเพลงนะครับ ให้หนึ่งเพลง มีคนยกมือว่าไงเอ่ย ไม่ไม่ไม่ต้องร้องสองเพลงนะครับ ไม่ต้องร้องสองเพลงนะ ให้เอาเพลงไหนเพลงหนึ่งนะครับ เวลานะครับ เวลาในการส่งนะครับ ครูไม่ได้กำหนดนะครับ ทั้งภาคเรียนเลย ทั้งเทอมนี้เลยนะครับ ก็คือเดี๋ยวถ้าหากว่ายังไง เดี๋ยวใครที่สะดวกในการส่ง ก็ส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวได้เลยนะครับ โอเค ต้องถ่ายให้เห็นหน้า พร้อมเสียง ถ่ายให้เห็นหน้านะครับ ไม่ใช่ส่งมาเฉพาะเสียงนะครับ ส่งมาแบบเสียง คล้ายกับใครบางคนที่ส่งมาไม่ได้นะครับ <laughs> ส่งมาแบบเห็นหน้านะครับ
ครูคะเห็นหน้าแบบทั้งตัวเหรอคะหรือว่า
ใช่ครับ มีคนส่งมาแล้วนะครับมีคนส่งมาแล้ว ครูไม่ได้เอาไป
ส่งไปยังไงครู
ส่งมาทางส่งมาทางไลน์ส่วนตัวมีคนส่งมาแล้วนะครับมีคนส่งมาแล้วแต่ครูไม่ได้เอามาเป็นตัวอย่างให้เรามันอยู่คอมอีกตัวหนึ่งคอมตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้บันทึกไว้นะครับ ครูไม่ได้เปิดให้เราดูเลย เขาก็จะมี
ครูครั้งหน้าครูเอามาให้ดูด้วยนะ
ครับผมเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวครูเอามาให้เราได้ดูนะครับอย่าลืมนะครับ ถ้าหากว่าสามารถพิมพ์ชื่อ เลขที่ ใน ในส่วนของวิดีโอที่เราร้องมายิ่งดี นะครับ ถ้าหากว่าไม่ไม่สะดวกถ้าพิมพ์ไม่ได้อัดวิดีโอมา เราก็พิมพ์บอกชื่อครูด้วยนะครับมีคนที่ส่งมาแล้วไม่พิมพ์ก็มี ครูก็เลยพิมพ์ต่อไปว่ากรุณาส่งมาด้วย โอเคก่อนตัดหมดเวลาใครมีข้อสงสัยอะไรไหมเอ่ยครับ
ครูครับ ครูครับ
ครับผม
งานผมถามงานผมถามว่าให้ร้องท่อนเดียวได้เปล่า
ห้องร้องท่อนเดียวถ้าเป็นเราดวงเดือน ได้นะครับ เราดวงเดือนนะครูก็ไม่ได้เอาตัวนั้นมาด้วย มันจะมีก่อนก่อนหน้านี้นะครับหลักการขับร้องเพลงไทยครูเคยขึ้นให้เราดูแล้วใช่ไหมครับว่าเพลงไทยเพลงเราดวงเดือนน่ะมันจะมีท่อนหนึ่งท่อนนะครับ ไปถึงท่อนใน เกี่ยวข้องกับ เดี๋ยวครูจะเอาขึ้นให้ดูในอัลบั้มกลุ่มถ้างั้นเดี๋ยวครูเอาขึ้นในอัลบั้มกลุ่มนะครับ พอดีมันอยู่คอมอีกตัวหนึ่งคอมในชั่วโมงนี้ครูไม่ได้เอามาด้วย ครูใช้อีกคอมตัวหนึ่ง เดี๋ยวครูจะเอาลงในกลุ่มให้นะครับหนึ่งท่อนมีประมาณไหนหนึ่งท่อนก็ได้นะถ้าเป็นเพลงไทย ใครมีข้อใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมได้ครับ
แล้วเพลงไทยสากลไม่ได้เหรอคะ เพลงไทยสากลร้องท่อนเดียวไม่ได้เหรอคะ
เพลงไทยสากลถ้าเป็นเพลงใกล้รุ่งต้องเต็มเพลงครับ เต็มเพลงนะครับ ให้เราซ้อมก่อนให้เราซ้อมก่อนไม่ต้องรีบส่งนะครับให้เราซ้อมก่อนในชั่วโมงนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวครูจะโยน ใบงานใบงานที่ครูขึ้นเมื่อกี้นะครับ โยนลงในกลุ่มอัลบั้มให้ถ้าใครไม่ทันนะครับ โอเคอย่าลืมถ่ายรูปส่งพร้อมกับเขียนชื่อเราด้วยในชั่วโมงนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรปัญหาเพิ่มเติมนะครับไลน์ส่วนตัวมาถามได้เลยนะครับ โอเคมีคนยกมือ ยกถังใช่ไหมนี่
เปล่าค่ะหนูจะหนูจะถามว่า
นึกว่า ครับ
เวลาร้องเพลงอะค่ะสามารถดูเนื้อได้ไหมคะหรือว่าจะห้องไปดูเนื้อมันก่อนแล้วค่อยมาสอบค่ะ
อ๋อได้ครับได้ได้ ดูคำร้องไปด้วยเลยได้นะครับดูคำร้องไปด้วย ใครจะเปิดแต่ขออย่างเดียวว่า อย่าเปิดให้มีคนร้องไปกับเราด้วย นะครับ ดูคำร้องได้ แต่ไม่มีเสียงร้องที่เป็นในลักษณะของเสียงร้องของต้นฉบับมาด้วยนะครับ ไม่ต้องมีเสียงร้องของคนอื่นมาด้วยนะครับ เปิดเนื้อร้องไปด้วยเลยก็ได้ โอเค ยังไงก็ขอให้เราทุกคนดูแล
ครูเริ่มมีคนออกแล้ว
ครับ ในช่วงนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะ
แต่ว่าผมเป็นคนติดโควิด
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันใหม่เดี๋ยว
บ๊ายบาย
ครับ เจอกันใหม่เดี๋ยวเอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับ
สวัสดีครับ